안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีกันอีกแล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะได้ทำการเสียเพชรให้กับจี้ใหม่ที่ลุงได้คิดแล้วคิดอีกนะครับผมว่าจะทำดีหรือไม่สำหรับจี้ที่มีชื่อว่า รถมอเตอร์ไซค์เดินเลือกนะครับผมตั้งชื่อเองเรียบร้อยเสร็จสรรพเนาะเพียงเพราะว่าน้องนั้นมีความสามารถในการเลือกเดินนะครับผมซึ่งความสามารถในการเลือกเดินนั้นจะทำให้เรานั้นไม่โดนดักวาร์ปแต่โดนดักจับแต่การดักจับนั้นมันก็มีจำนวนแค่น้อยนิดเนาะ อันอาจจะทำให้เรานั้นไม่ถึงตายแต่การที่โดนดักวาร์ปแล้วไปคุกอันนี้ตายแน่นอนนะครับผมโดยลุงทำการเปิดของดองมาแล้วตั้งหลายวันนะครับผมได้ฟองสบู่มา12 ฟองนะครับผมจากของฟรีเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดได้ S บวกหรือเปล่านะครับผมเราลองมาเปิดของฟรีก่อนดีกว่าถ้าเกิดได้ S 2 อันก็คือ เกลือจัดจัด โอเค S บวกครับก็ยังรักลุงอยู่นี่ อะไร เริ่มละเริ่มไม่รักละอันนี้ก็1 ต่อ 1นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเปิดกันต่อนะครับโดยที่เรานั้นจะต้องไปสุ่มแพ็คพันนะครับผมแต่ครั้งแรกมัน500เนาะ โอเค ตกใจอันเดียวเลยเหรอเฮ้ย ไม่ใช่ง่ายๆแล้วล่ะอีเวนต์นี้โอ้โห อย่าลืมนะครับผมลุงมีแพ็คหมื่นตรงนี้อีกอันหนึ่งเดี๋ยวขอทำการซื้อก่อนโดยการกดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ หมื่นลูกอมดาว <laughs> แสงเพียบ พอเป็นแสงมาก็รู้เลยนะครับผมว่าไม่มี GA แน่นอนเพราะว่า GA นั้นไม่มีแสงในตัวเองจ้า ไปอีก10,000จ้าเอ้ยอีก10,000แล้วอีก1,000โอเคได้มาอันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว เกลือไปป่ะ พันละจี้เหรอ โหจี้ละพัน เกิน <laughs> โหดเกิน แกก็โหดเกิน เดี๋ยวลองแรกหน่อยสิ S บวกโอเคก็ยังดีเหมือนกันที่ได้ S บวก ตอนนี้ขาดอีกทั้งหมด 5 อันครึ่งใช่ไหม มีครึ่งอันเพราะว่าสุ่มได้ S มาอันหนึ่งนะครับผม เอาล่ะ อันเดียวจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ย2เฮ้ย3อันเฮ้ยใจชื้นใจชื้น ใจชื้นโอเคไม่ โอเคไม่โอเคโอเค เอ้ยทำไมอันนี้มันไม่มีแสงอ่ะ อ๋อแสงมันเป็น S เหรอ อ่ะได้มาอีกอ่ะเปิดหมดเลยอาจารย์เอ๋โอเค โอเค อุ้ย3อันมันก็ไม่ได้แย่นะจริงๆแล้วอ่ะหมดไปตั้งจำนวน10,000 จึ๊บแล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค เรียบร้อยไหนลองแลกดูก่อนสิครับ เราจะไม่สุ่มเกินนะครับผมเพราะว่ามันจะเสียจี้โดยใช่เหตุ สุ่มอีก2อันดีไหมอีก2อันกัน ชิบ ชิบ ชิบชิบ เรียบร้อย อย่างเกลือ จึ๊บ จึ๊บโอ้โหอันนี้เกลือจริงหรือว่าเรากดเร็วเกินไปหรอ ต้องแบบช้าๆให้รอลุ้นใช่ไหมโหวันนี้ไม่ต้องลุ้นหรอก แสงเยอะขนาดนี้ โอเคได้มา1อันอีกแล้ว อีกอัน1อันอีกแล้ว สุ่มได้ยังได้แล้วครับผมสุ่มก่อน แสงล้วน หมดไปแล้วนะครับผม 10,000 ก็ยังไม่ได้อะไรเลย สุดไหมอีเวนต์นี้ มันทำเร็วมากเลยนะและเพชรก็ลดเร็วมาก โอเค S บวกครับ S บวกครับตอนนี้ได้มาครึ่งทางแล้วนะครับผม 20,000 เนาะ ก็ ราคาปกติอะเนาะ 20,000 อ่ะสุ่มอีก 5,000 ก็ได้ โอ้ 5,000 ก็น่าจะไม่รอด ได้มา2ครับไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วก็ได้มาอีก2ครับอีก4หรอเฮ้ยอันนี้อย่างชอบ อีก3โอ้โห อีก3อีก4อีก2กดแป๊บ จึ๊บอีก1ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วครับผม หมดยังอ่ะแลกก่อน6 1 6 6 2 12 6 3 18เฮ้ย เดี๋ยวแค่5อันนี้ปิดแน่นอนแล้วครับผมเพราะว่าถึงได้ GS มาแล้วก็เอามาแลกเป็นขวดอยู่ดี 20,000 อีก5อัน 1 2 3ต้องซื้อเหรอ ก็ต้องอะเนาะ4 5ไป โอ้โห โอเค จบแล้วนะครับผมอีเวนต์นี้บอกเลยว่าเสียเพชรไปเยอะมาก <laughs> ไม่เยอะนิดหน่อยเยอะมากจริงๆเยอะแบบเกินความจำเป็นปุยมุ้ย นี่ S บวกก็ได้มานะครับผมแล้วผมก็จะเอามาแลกเป็น เอ๊ะเดี๋ยวนะ ระหว่าง รถหรือ อีนี่ดี น้ำกระเซ็นก็น่าสนใจนะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราได้มาอีก3อันเราจะให้5อันเลือกน้ำกระเซ็นต่อดีนะ เอามาก่อนกันแล้วกัน อ่ะนี่ ขอไปเปิดแป๊บว่าผมจะได้ขวด S บวกมาอีกกี่อัน มันเปิดตรงไหนบ้า เปิดตรงนี้ไงเจอแล้ว โอ้ยได้มาอันเดียวเหรอ แต่ก็แอบอยากได้อยู่นะอันข้างล่างอ่ะ อีเวนต์หมดต้องวันที่19เนาะค่อยๆไต่ตรองก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะเสียเพชรก็มาทำตามกันได้นะครับผมเนาะประมาณ 20,000 นะครับผมส่วนเซิร์ฟไทยถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมแล้วหลุดเนาะก็เป็นเหมือนกับลุงนี่แหละลุงก็เล่นแล้วก็หลุดนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีคลิปเซิร์ฟไทยให้ดู เพราะว่ามันยังไม่แก้ ถ้าแก้แล้วแจ้งด้วยนะครับผม GM สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ จุ๊บจุ๊บ